เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA WR 155R นะครับ ลูกค้านะ ปี 2020.21 นะฮะ คันนี้แต่งจัดทรงสไตล์เมกามาทั้งลำเลยนะครับผมสวยๆเฟี้ยวๆแบบนี้นะฮะชุดสีนะ สติกเกอร์เป็นสีน้ำเงินล้วนนะฮะ สวยๆเลยเครื่องยนต์ 155 cc นะครับผมนะ ระบบหัวฉีดนะฮะ ของแต่งรอบคันครับลูกค้าล้อดุมคือมาครบแล้วนะฮะ แฮนด์นะครับผมการ์ดแฮนด์นะฮะมือเบรกคลัตช์คือมาครบแล้วไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งนะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆครับลูกค้าไฟหน้าแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ รถมีทรงแล้วนะฮะรถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆกริบๆอยู่เลยท่อได้มาเป็นของท่อแต่งนะฮะของ Ducati หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าสวยมากๆท่อลั่นๆเพราะๆเลยนะครับผมนะท้ายได้มาเป็นท้ายสั้นแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม เจ้าคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์นะอยู่ที่ 10,000 โลเท่านั้นนะฮะเรามาฟังเสียง ท่อแต่งกันหน่อยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เสียงลั่นๆเพราะๆเลยนะฮะ รถพร้อมขับขี่นะเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะฮะ เจ้าคันนี้นะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลยคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลย